ลุยลุยลุย
เอาไอ้เพลงนั้นดิไอ้อะไรนะ Solo of Soldier อะไรนั่นน่ะ แม่งเพลงที่บุกจาโบ
Solo of Soldier ไว้ กูรู้เลยว่าไงกูเลยว่า
เฮ้ยเอา Shining มั้งเปล่า
อะไร
Shining Finger
Fly the sky
ควายควายซ่าซ่าเว้ย
ลุย
จอยกูโดลา
อย่างเมื่อคืนไง Star Wars เพลงบัวลอย
เต๊ะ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 
เพลงบัวลอย
แป๊บนึงครับอัดใหม่แป๊บเมื่อกี้เฟล ระเบิดไปแล้ว
ออกมาแล้ว โอ้หมาลากไส้
โอ้หมาลักไส้ไอ้หาชื่อว่ะ
เออ
เออเว้ยเข้าใจเรียกเลย
เอื้ออ้าว โอ้โหโดนยิงหลัง
ตายละตายแล้วฉัน
เอาคือ
เฮ้ยระวังห่วงแต่ข้างหน้าไม่ดูข้างหลังกันนะ
อู้
เราคือนักแม่นปืนระดับชาตินะเลย ป้อมปืนเนี่ยมันใหญ่ยาวเราหลบได้อยู่แล้ว
เอื้อ เฮ้ยทำไมผมตายคนเดียวเลยอ่ะ
โอ้เกลียดมือจัง เอามูโล
พี่ครับบุกเข้าไปดีกว่าเราอยู่อย่างนี้เราเสียเปรียบ
เข้าเลยอย่างนั้นนะเข้าเลย แต่พี่ทูท้าทำอะไรลำบาก
อี
โอ้อะไรอ่ะ โอ้เอฟพี
อู้ติด
มันก็เล่นเจเนอเรลว่ะ
โอ้โหพี่ถ้าพี่อ่ะแบบโดนไอพีครับพี่
เออสีอ้องสีอ้องแก ตายละไอ้นอริสก็โดนช็อกจริง เออเอาโมโลเอาโมโล
พี่เคยบูทหมดป่ะ
หมดเมื่อกี้นี่แหละ
ลุม มีใครแล้วมีใครเอาเองแล้ว
อู้จะตายแล้วตายแล้ว
เดนดาก็ไล่กัด
เอื้อโอ้โหสูงคนแรก จะไม่ไรคิวได้เยอะสุดครับกำ
กำบาย
กำมาจากไหน
เมื่อ
อย่านะ มี skill เฉพาะตัวอยู่วาบแดง
ไปเลยพี่เอถอดหัวลุยเลยพี่เอถอดเลย
ใจเย็นเจนายเลือดเรายังเต็มเปี่ยมอยู่เลย
ทำอย่างเดียวเดียว
เออตัวแตก
ขานั้นเขาเปิดมาเขาถอดหัวเลย
อะไรอะไรพี่อะไร
พี่เอทำไรอะ
โทเบโย
ทำไมพี่เอยิงมืดอย่างนั้น
เมษาพันจะยอมแพ้ หมาลักไส้หายไปไหนแล้ว
พวกนายลืมไปแล้วเหรอนายมีกับอะไรอ่ะนักรบสีขาวอีกเรื่องด้วยสาวพันอ่ะ
ปีศาจสีขาว นอริสโหดเว้ย อุ้ยเอาไม้หนาไปกินโลด ตาเบิร์ดลุยลุย โอ้โหโอ้โหโอ้โห พี่เอกมาให้ SP
ฝั่งนู้นเขาเน้น
อย่าหายตัวมา
ซะดีๆ
จำนวนเนี่ย
เบิร์ดไม่ดี
แล้วผมจะยิงพี่โดนได้ยังไงวะเนี่ย
พี่เอกมาให้ SP ซะดีๆมาให้จบสวยๆซะดีๆ
เฮ้ยจริงๆนะเอ้ยมันยิงไม่โดนแล้ว
ไม่โดน ขนาดนั้นยิงไม่โดนเลย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเราเป็นนักแม่นปืนไหมเรายิงไม่โดนวะ
อู้
เอ้ย มาแล้วจังหวะนี้ละ
โอ้ย โอ้ยโดนได้ไงวะ
ใช่เลยใช่เลย
โอ้ยพี่หักหล่อเลย
เดี๋ยวลาชูด
ฉากในตำนาน
โอ้โห หล่อตามการ์ตูน
ตูม
เย็ด
โอ้ยเจ๋งว่ะ
ไม่ได้จัดฉากใดทั้งสิ้น
เจ็ดเท่
มา